ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจศาลสองนาง ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เมือง แหล่งปลาชุม ลุ่มน้ำสงคราม ขาวงามเกลือสินเธาว์ คือถิ่นเราท่าสะอาด ข้อมูลทั่วไปตำบลท่าสะอาด อาณาเขตทิศเหนือติดกับอำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ ทิศใต้ติดกับตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันออกติดกับตำบลโป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร มีเขตพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้าน สองพันสองร้อยเก้า หลังคาเรือน มีจำนวนประชากรทั้งหมด เก้าพันห้าร้อยสี่สิบหก คน แบ่งเป็นชาย สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน หญิง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางพารา การประมง การเลี้ยงสัตว์ การทอผ้า การต้มเกลือสินเธาว์ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลท่าสะอาด สถานบันการศึกษาแบ่งเป็น โรงเรียนประถมศึกษาและขยายโอกาส ห้า แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษา หนึ่ง แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ หนึ่ง แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า แห่ง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น สอง แห่ง ป้อมตำรวจชุมชน หนึ่ง แห่ง และวัด สิบเจ็ด แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดเป็นสถานบริการระดับปฐมภูมิของชาวท่าสะอาด มีบทบาทในการให้บริการทั้งทางด้านการรักษาพยาบาล การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกัน ควบคุมโรค และการฟื้นฟูสุขภาพ บุคลากรสาธารณสุข นำโดยนางกรรณิการ์ พลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด และบุคลากรอีก เก้า คน แบ่งเป็นสายวิชาชีพพยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข เจ้าพนักงานสาธารณสุข เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข กลุ่มสายสนับสนุน สี่ คน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดเป็นหน่วยบริการที่ขึ้นทะเบียนไว้ สอง เครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง งานด้านบริหารงานสร้างเสริมสุขภาพขึ้นกับแม่ข่าย โรงพยาบาลเซกา สอง งานบริการรักษาพยาบาลขึ้นกับแม่ข่าย โรงพยาบาลพรเจริญ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดเป็นเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ มีโรงพยาบาลเซกาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ มีแพทย์หญิงธนานันท์หอมแพน นายแพทย์ประจำหน่วย พี ซี ยู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านอาคารสถานที่ทั้งภายใน ภายนอกให้ได้ตามมาตรฐาน อี เอ็ม เอส และมาตรฐานงานบริการจนผ่านการประเมิน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านการประเมินมาตรฐานหน่วยบริการปฐมภูมิ โดยคณะกรรมการจากโรงพยาบาลเซกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด มีความโดดเด่นทั้งในด้านบริหารบริการและวิชาการ ตลอดจนตอบสนองนโยบายการดำเนินงานของเขตสุขภาพที่ แปด อาทิ การดำเนินงานหมู่บ้านจัดการสุขภาพ ห้า ดี พลัส เป็นนโยบายของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางเลือกที่ดี การโภชนาการดี กายใจดี สุขภาพจิตดี แล้วก็สิ่งแวดล้อมดี ตอบสนองนโยบายการปรับปรุงหน่วยบริการให้เป็นไปตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ของผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ แปด ว่าด้วยเรื่อง Environment ปรับปรุงสภาพแวดล้อม Modernization ให้มีความทันสมัย และ Smart Service บริการด้วยหัวใจ เป็นองค์กรไร้กระดาษ Paperless จัดบริการปฐมภูมิที่มีคุณภาพเชื่อมโยงไปยังหมอคนที่ หนึ่ง หมอคนที่ สอง และหมอคนที่ สาม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หมอคนที่ หนึ่ง ทำให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด มีความเข้มแข็งในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งมีหลายกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดรอคอย ลดความแออัด ซึ่งกิจกรรมที่ได้จัดทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง คือ หนึ่ง การหยอดยาเสริมธาตุเหล็ก ตรวจคัดกรองภาวะโภชนาการเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี ทุกสัปดาห์ที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานประจำหมู่บ้าน สอง การตรวจ ดี ที เอ็กซ์ และวัดความดันโลหิตในกลุ่มผู้ป่วยโรคไม่ติดต่อทุก สอง เดือน ที่ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานประจำหมู่บ้าน ในเช้าวันนัดรับยาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ทำให้ผู้ป่วยไม่ต้องงดข้าวงดน้ำ หรือต้องมารอแต่เช้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด สาม การตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปี ประชากรกลุ่มอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ตรวจคัดกรอง เอ ดี แอล ในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่อยู่ในคุ้มการดูแลของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และรายงานผ่าน Google Form ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ได้จัดทำและส่งลิงก์ให้ สำหรับภารกิจที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลท่าสะอาด ได้สนับสนุนโครงการต่างๆ ด้านสาธารณสุข ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดและชุมชน ได้แก่ หนึ่ง โครงการ แอล ที ซี ดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะพึ่งพิงผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง สอง โครงการเฝ้าระวังและควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก สี่ โครงการ To be Number One Dancersize ในกลุ่มเยาวชนอายุ หกถึงสิบเก้า ปี ห้า โครงการมหกรรมสร้างสุขภาพท่าสะอาด หก โครงการป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน เจ็ด โครงการผู้สูงอายุ แปด โครงการกองทุนขยะโดยชุมชนบริหารจัดการ เก้า ติดตามเยี่ยมบ้านผู้ประสบอุทกภัย สิบ โครงการคัดกรองสุขภาพชาวท่าสะอาดปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับ สิบเอ็ด สนับสนุนปรับปรุงพื้นที่ให้ชุมชนเหมาะสำหรับออกกำลังกาย จัดงานประเพณี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ อาทิโครงการบึงกาฬเบาเค็ม ลดโรคความดันโลหิตสูงและไตเรื้อรัง ทั้งนี้ทุกโครงการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดและชุมชนได้ร่วมกันทำ ก็เพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้มีสุขภาพที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแรง โดยมีความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จากทุกกิจกรรมที่ทำส่งผลให้การดูแลประชาชนชาวท่าสะอาด ทั้งกลุ่มดี กลุ่มเสี่ยง กลุ่มป่วย รวมทั้งทุกกลุ่มโรค โดยให้ความสำคัญกับประชาชนทุกสิทธิการรักษาอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงและพัฒนาการก่อสร้างอาคารแพทย์แผนไทยและกายภาพบำบัด โดยการจัดสร้างโดยคณะกรรมการชุมชน และส่งมอบอาคารและเครื่องอำนวยสะดวกพร้อมใช้งาน เป็นงบประมาณกว่า แปดแสน บาท เพื่อนำไปใช้เป็นอาคารที่ให้บริการด้านการแพทย์แผนไทยและกายภาพบำบัด ตั้งแต่เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน มีนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลเซกาออกให้บริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ทุกวันอังคารสัปดาห์ที่หนึ่งของทุกเดือน ได้รับงบสนับสนุนการดำเนินงาน อี เอ็ม เอส จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ โรงพยาบาลพรเจริญ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านมาร่วมพัฒนาปรับปรุงห้องให้บริการ และสิ่งแวดล้อมให้ทันสมัยและได้มาตรฐาน เช่น จุดลงทะเบียนรับคิวบริการโดยใช้ตู้คีออส ปรับปรุงห้องคลินิกทันตกรรม ปรับพื้นที่บริเวณรอรับบริการของผู้มารับบริการ รวมทั้งการจัดสิ่งแวดล้อมภายนอกให้ร่มรื่นสวยงาม เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพ รวมถึงอุปกรณ์เครื่องมือได้รับการสอบเทียบตามมาตรฐานพร้อมให้บริการ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนชาวท่าสะอาดมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับบริการที่ได้มาตรฐานตลอดไป นอกจากนี้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด ยังเป็นแหล่งฝึกงานของนักศึกษาจากสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติ วิทยาเขตจังหวัดสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และสถาบันการศึกษาอื่น ๆ ที่มีลูกหลานคนในพื้นที่ไปเรียนด้านสาธารณสุข และกลับมาฝึกงานใกล้บ้าน ซึ่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาด เริ่มรับเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะยังคงรับอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อพัฒนาบุคลากรด้านสาธารณสุขให้มีคุณภาพ พร้อมออกไปดูแลคนในชุมชนต่อไป
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ผ่าน ห้า ส ระดับยั่งยืนปีที่ ห้า ผ่านการประเมิน คลินิกทันตกรรมระดับดีเยี่ยม ผ่านการประเมิน คลินิกแพทย์แผนไทยระดับดีมาก และได้รับรางวัลชมเชย งานนวัตกรรมแพทย์แผนไทยระดับเขตปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก
ขอขอบคุณคณะผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ สาธารณสุขอำเภอเซกา ชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจังหวัดบึงกาฬ และภาคีเครือข่ายตำบลท่าสะอาดทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสะอาดด้วยดีเสมอมา